ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นงานล้างถังน้ำมันนะครับใบแรกนี่เป็นของ ที แซด อาร์ นะครับลูกค้าส่ง ชุดสีแล้วก็โครงดุมฝาเครื่องต่างๆนะครับมาทำสี แล้วนี่ก็จะส่งคืนลูกค้าแล้วอันนี้ก็คือล้างอันนี้ก็คือใส่น้ำยากัดลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้จะแดงๆหน่อยอันนี้คือจะล้างก่อนส่งคืนนะครับเป็นรอบที่สอง ครับ อ๋อนี่ใส่น้ำยาเข้าไปแล้วน้ำยากัดทำความสะอาดใส่เข้าไปแล้ว ครับแล้วก็เป็นถัง เอ็น เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบลูกค้าส่งชุดสีทั้งคันมาทำสี แล้วก็สั่งล้างเช็ครั่วเคลือบกันสนิม อ่าอันนี้ก็จะเป็นก่อนล้าง ครับถ้าสภาพอย่างนี้ก็ด้านหลังก็คงมีแน่นอนครับแล้วก็ถังเนี่ย มีลักษณะก็คือรั่วมาแล้วนี่ครับเป็นจุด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  นี่ทั้งหลายแหล่เลยนี่คือรั่วๆมาทั้งนั้นครับก็เดี๋ยวจะล้างกัดสนิมออกเสร็จแล้วก็ จะเช็ครั่วซ่อมนะครับนี่ก็มีแป๊บระบายน้ำก็เดี๋ยวซ่อมให้หมดเลยนะครับอันนี้แป๊บแป๊บระบายน้ำที่เสีย ขาดกลางแน่นอนครับแบบนี้ เดี๋ยวผมซ่อมให้เสร็จหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ก่อนส่งคืนหลังจากทำสีเสร็จแล้วก่อนส่งคืนก็จะล้างให้อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ถังเนี่ยใสกลับไปหาลูกค้านะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนล้างเสร็จครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับ ก็นี้ก็ล้างถังเสร็จแล้วนะครับเป็นลูกค้าที่ส่งชุดสีส่งโครงส่งฝาเครื่องส่งดุม พักเท้าอะไรพวกนี้มาทำสีกับผมนะครับนี่ชุดสีเสร็จแล้วก็สั่งล้างเคลือบกันสนิมอันนี้ก็คือล้างก่อนส่งคืนแล้วนี่ครับสะอาดกิ๊บ ถ้าผิวถังยัง สวยๆอยู่มันก็กลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีน้ำยาอยู่เล็กน้อยที่ยังแห้งแห้งไม่สนิทแต่ส่วนอื่นก็ส่วนใหญ่ก็จะแห้งหมดแล้วเห็นไหมครับ งานของผมถ้าสะอาดต้องสะอาดไปถึงหลังถังครับ โอเค แล้วก็นี่เป็นถัง ซี บี สองห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะไปเช็ครั่วนะครับ นี่ก็คือล้างทำความสะอาดไปแล้ว ก็เริ่มจะแห้งบ้างแล้ว แต่ว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสเยอะครับอันนี้เราล้างเพื่อขัดทำสะเอ่อล้างทำความสะอาดก่อนเพื่อจะได้นำไปเช็ครั่วนะครับ ก็มีแป๊บระบายน้ำนี่แน่นอนอย่างหนึ่งละที่ ตันนะครับเดี๋ยวจัดการให้ แล้วก็จะเช็ครั่วรอยอื่นนะครับแล้วก็ทำสีแล้วก็ล้างอีกที ก่อนส่งคืนนะครับโอเคก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ งานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนน้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์ทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์เลยนะครับ สวัสดีครับ